กำลังกินหมูกระทะอยู่ สามหนุ่มสามมุม นานๆเจอกันทีหนึ่ง กินหมูกระทะ เต็มเต็ม เอา กำลังกินหมูกระทะหลังจากไม่ได้กินมานานแล้ว
ไหนหมูกระทะ
ตั้งแต่ตั้งแต่
โกหก โกหก
ตั้งแต่เขาล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเกือบสองเดือนแล้ว
โกหกเปล่า เห็นแต่กุ้ง
เอา นี่คือเจ้าภาพที่เลี้ยงหมูกระทะ เตาย่างหมูกระทะจากบิ๊กซี เตาย่างไฟฟ้า สุดยอด เอา
ปิดท้ายหมูกระทะ